สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูลูกกบนะคะ วันนี้เราให้อาหารกบนะคะ เป็นอาหารปลาดุกนะคะ เป็นอาหารปลาดุกนะคะทุกคน เม็ดกลางนะคะ คือแถวบ้านจะหาซื้อได้เม็ดเล็กสุดเท่านี้นะคะ เราก็ใช้ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เลี้ยงก็สามารถใช้อาหารกบได้นะคะ แต่เราเลือกใช้อาหารปลาดุกนะคะ ซึ่งมีราคาถูกกว่าเนาะ ราคาถูกกว่าอาหารกบนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกกบนะคะ อายุนะ เอ่อ ครบหนึ่งอาทิตย์วันศุกร์ วันนี้วันจันทร์นะ อ่ะ เป็นอาทิตย์กับสองวันนะคะ นี่นะคะ อาทิตย์กับสองวันนะคะ ดูนะ เราทำบ่อนะคะ เราใช้ผ้ายางนะคะ ผ้าใบนะ ผ้ายางปูบ่อก่อนนะ นี่กูให้ไปแบบจุกๆเลยนะคะ ดู นี่เขาก็ขึ้นมาเกาะตรงนี้นะ ทำไมไม่แน่ใจนะว่าทำไมไม่กินนะ แล้วก็มาอยู่ตรงขอบๆนะแบบนี้นะคะ ดูนะ แต่ฝั่งที่เป็นฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะคะ ที่เป็นเขาอยู่ขอบบ่อนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่นะ เราโยนลงไปเยอะนะ แล้วเขาก็กินหมดเลยนะคะทุกคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะโยน จึ้งประมาณนี้เลยนะคะ ดูนะ เขาอยู่ตรงน้ำตื้นๆนะ เขาจะกินได้ง่ายนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็เลี้ยงแบบกึ่ง <laughs> กึ่งธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวให้เขาโตสักพักหนึ่งนะคะ ตอนเย็นตอนกลางคืนนะคะ เราจะใช้ไฟนะ ลดนะคะ ลด ลดอาหารโดยใช้ อ่า ประหยัด เขาเรียกประหยัดอาหารเนาะ ประหยัดการซื้อ ซื้ออาหารเนาะ ก็ให้เปิดไฟให้แมลงมาลงนะ ให้เขากินแมลงเอานะ นี่นะคะ อันนี้ปล่อยไปห้าร้อยตัวนะคะทุกคน ดูเขาจะกินกันทุกวันเลย มาจะเจอตลอดเลยนะคะ ตัวไหนที่ตัวโตกว่านะคะ เขาจะคาบเนาะ คาบขากบที่ตัวเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็จะกินไปทั้งตัวนะคะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะเหลือเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะว่าที่เราทำบ่อตรงนี้มันกว้างนะคะ กว้าง กว้างจริงดู เราจะใช้กระเบื้องนะคะเนี่ย กระเบื้องล้อมรอบนะคะ ด้านบน แล้วพื้นที่ด้านนอกนี่เยอะนะคะ ด้านข้างบนก็จะใช้เป็นผ้า ผ้าเขียวนะคะ กันนกนะคะ เพราะว่าเคยปล่อยครั้งหนึ่งแล้ว เรียบนะคะ ไม่เหลือสักตัวเลย ก็เลยต้องกันนกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าลูกกบของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้บายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ